สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ ล่าสุดนะครับทีมชาติไทยได้มีการเปิดตัวชุดแข่งวอลเลย์บอลหญิงของปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Grand Sport นะครับซึ่งอัปเดตล่าสุดแล้วก็มีพรีเซนเตอร์ก็คือเป็นลูกยางสาวทีมชาติไทยนั่นเองโดยที่เรื่องนี้นะครับดังถึงเวียดนามคุณผู้ชมโดยเพจเวียดนามนะครับได้ลงข้อมูลเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านแฟนลูกยางของเวียดนามนะคนเวียดนามเนี่ยที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายโดยที่ รายละเอียดเรื่องนี้นะครับ สำหรับการเปิดตัวชุดวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แรงบันดาลใจ The Dream นะครับ นายทิติ พฤกษอมรองประธานกรรมการอำนวยการบริษัทในเครือแกรนด์สปอร์ตครับเปิดเผยถึงเรื่องการเปิดตัวของชุดแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งออกแบบภายใต้แรงบันดาลใจ The Dream นะครับว่าเมื่อความฝันคือแรงขับเคลื่อนให้เราไปถึงเป้าหมายและความฝันอันยิ่งใหญ่ของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยคือชัยชนะและการได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสทุกคนต้องใช้ความมุ่งมั่นทุ่มเทความอดทนและความหวังแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่จะทำให้ความฝันเป็นความจริง จากแรงบันดาลใจ The Dream ถูกถ่ายทอดผ่านลวดลายของ Dream Catcher ตาข่ายดักฝันและลายเส้นพุ่งขึ้นทะยานไปสู่ความฝันหนึ่งเดียวของนักกีฬาและคนไทยทั้งประเทศที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจเสมอมา นายทิติกล่าวว่าความพิเศษของชุดนี้คือมีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังลวดลายมีการไล่สีที่สนุกสนานมากขึ้นชุดแข่งขันมีทั้งหมดสี่สีได้แก่ สีแดงสีน้ำเงินสีขาวและสีดำโดยชุดสีแดงจะไล่สีแบบโมโนโทนจากเข้มไปอ่อนส่วนสีน้ำเงินสีขาวและสีดำจะมีการไล่สีพิเศษเมื่อสีฟ้าและสีส้มชุดแข่งขันดีไซน์รูปทรงแขนกุดกระชับเข้ารูปปรับกับสรีระของนักกีฬาทำให้เคลื่อนไหวคล่องตัวหน้าอกขวาพิมพ์โลโก้แกรนด์สปอร์ตหน้าอกซ้ายติดอาร์มธงชาติไทยด้วยเทคนิค สาม ดี จิวเตอร์ คมชัด คงทนและสวยงามคอเสื้อทรงคอวีแบบใหม่พิมพ์ลวดลายด้านบนและชายเสื้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนื้อผ้าทอพิเศษน้ำหนักเบานุ่มสบายระบายเหงื่อได้ดีพร้อมนวัตกรรมแอนตี้แบคทีเรียลดการสะสมและยับยั้งแบคทีเรียลดการเกิดกลิ่นทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดการสวมใส่ นี่ก็เป็นการเปิดตัวนะครับคุณผู้ชม ชุดแข่งขันวอลเลย์บอลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะใส่ลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้แล้วก็รายการที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะต้องทำการแข่งขันในปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับ สำหรับทางด้าน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคุณผู้ชมก็จะมีทางด้านดลพรสินโพนะครับยูฟ่านะแล้วก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดนะครับชมพู่ของเรามีทัดดาวนึกแจ้งนะครับแนนแล้วก็จะมีบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีครับมีทางด้าน วิภาวีสีทองนะครับน้องสองของเราแล้วก็จะมีทางด้านสศิภาพรจันทวิสุทธิ์ออมสินนะครับและก็จะมีนุกนิกนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้กับ ชุดของการแข่งขันวอลเลย์บอลปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างดูแล้วสมดุลสมส่วนนะครับมีความสวยงามมีความเท่เก๋ไก๋สไลเดอร์มากๆเลยนะครับอันนี้ ซึ่งนะครับในเรื่องนี้ทางด้านเวียดนามเขาก็ได้เอาไปเผยแพร่ข่าวนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับได้มีการเปิดตัวชุด การแข่งขันปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นชุดแข่งวอลเลย์บอลนะครับซึ่งเพจของเวียดนามเขาบอกว่าสาวๆทีมวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยใส่ชุดใหม่สำหรับฤดูกาลปีนี้อ่าเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับแฟนลูกยางของเวียดนามเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมต่างก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ชอบในชุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็บางคนเนี่ยตัดพ้อว่าชุดของเวียดนามไม่เห็นดูสวยเหมือนของไทยเลยอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่า ถูกใจเบอร์หนึ่งที่สุดพลังงานเต็มเสมอทุบบอลสะใจมากๆนะครับเบอร์หนึ่งคือใครเบอร์หนึ่งคือวิภาวีสีทองนั่นเองเขาน่าจะติดตามวิภาวีเป็นแฟนคลับของวิภาวีและที่สำคัญนะครับวิภาวีก็เล่นลีกเกาหลีใต้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ทีมเนี่ยนะครับคว้าแชมป์ในโคโววิลีกฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองนะคอมเมนต์นี้บอกว่าวิธีการทำให้กีฬาและก็เศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะครับอยู่ในอันดับหนึ่งเนี่ย เป็นวิธีการแบบนี้ค่อนข้างดีนะครับมองย้อนกลับไปที่เวียดนามสิประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าชุดไทยที่สวยงามดูเป็นนักกีฬาที่มีกล้ามากๆคอมเมนต์นี้บอกว่าปิยนุชเนี่ยไม่ใช่กัปตันแล้วนะทุกคนโอ้โห ข่าวดังนะข่าววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเวียดนามติดตามเหมือนกันนะข่าวค่อนข้างดังนะที่บอกว่าทางด้านทัดดาวเนี่ยนะครับเป็นกัปตันคนใหม่แล้วก็ปิยนุชไม่ได้เป็นแล้วนะครับทางเวียดนามเขาก็รู้เหมือนกันนะ คอมเมนต์นี้บอกว่าไทยกำลังพลิกกัปตันเหมือนชุดเก่าอ่าเหมือนชุดเก่าก็คือเจ็ดเซียนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ คอมเมนต์นี้บอกว่าดูเสื้อผ้าทีมชาติเวียดนามแล้วน่าเบื่อเลยนะครับเหมือนกับประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยดูแล้วโอ้โห ดูดีอ่ามีสง่า ดูเท่เก๋ไก๋นะครับแต่ว่าดูทีมชาติของเวียดนามแล้วเนี่ยทำไมชุดมันดูน่าเบื่อจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์นี้บอกว่า เกี่ยวกับในเรื่องของโภชนาการดีนักกีฬาสุขภาพดีแข็งแรงว่องไวทีมชาติไทย คอมเมนต์นี้บอกว่า นักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยสุขภาพดีกว่าฉันอีกคอมเมนต์นี้บอกว่าแม้แต่ผ้าพันแผลเนี่ยยังต้องพิมพ์ตัวเลขนะครับต้องมีลวดลายมันมีระดับสูงกว่าเวียดนามซะอีกนะอ่าคอมเมนต์นี้นะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าเสื้อสวย คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันสาบานได้เลยฉันรักชัชชุออน คอมเมนต์นี้บอกว่ารุ่นเจ็ดเซียนเนี่ยชุดใหม่เขาก็หมุนไปตามกัปตันพรพันธ์ ปียนุชถึงทัดดาวแล้วก็จะมีอัชราพรชัชชุออนพิมพิชยานะครับน่าจะหมุนแบบคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหเขารู้ขนาดนี้เลยนะแฟนลูกยางเวียดนามเนี่ยนะถือได้ว่าติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าไม่รู้ว่าเวียดนามเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมได้เมื่อไหร่สำหรับรายการ วี เอ็น แอล นะครับซึ่งเป็นวอลเลย์บอลที่ค่อนข้างที่จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดแล้วนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล เนี่ยนะซึ่งเวียดนามนะครับก็พยายามไต่เต้าเหมือนกันนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยได้ แชมป์ชาเลนจ์คัพนะครับแล้วก็ไปแข่งชาเลนเจอร์คัพแต่ว่าแพ้ฝรั่งเศสไปก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าชุดไทยรุ่นใหม่ออกทุกปีปีนี้ประทับใจ ซึ่งกับช่วงบนลวดลายเรียบๆแต่สวยหรูคนเวียดนามเนี่ยต้องดูด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนเวียดนามเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้จะเจ๋งมากๆเลย คอมเมนต์นี้บอกว่า หัตถยากับบิมไม่เห็นเจอ อ่า ไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าพรีเซนเตอร์มีเจ็ดคนนะแล้วก็คอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่า แกรนของไทย ต้องดูแลไทยให้ดีกว่าเดิมอยู่แล้วคอมเมนต์นี้บอกว่า เอ๊ะ มีใครไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับหลานสาวใครไม่ได้ถ่ายบ้างอ่าคอมเมนต์นี้คอมเมนต์นี้บอกว่าอ้าว อัชราพรอยู่ไหน คอมเมนต์นี้บอกว่าเสื้อผ้าของประเทศไทยเนี่ยสวยจริงๆคอมเมนต์นี้บอกว่าว้าวชัชชุออนพิมพิชยาทัดดาวหัตถยาแล้วก็ใครอีกอ่ะ มีใครบ้างที่ไม่ได้ถ่ายแล้วครบ ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าเสื้อสวยต้องที่นี่เลย แล้วก็คอมเมนต์คนเวียดนามอีกบางส่วนนะครับแอดมินก็พยายามแปลแล้วก็รวบรวมนะครับมา อธิบายให้ฟังนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าชุดดีดูเท่ดูดี ชุดดูมีพลังสุดๆไทยเขาลงทุนกันจริงๆเมื่อไหร่เราจะปังๆแบบไทยบ้าง ชุดอลังการและสวยจริงๆชอบชัชชุออน เวียดนามปีนี้ชนะไทยได้บ้าง หรือเปล่านะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าอยากให้สาวเวียดนามเนี่ยได้ใส่แบบนี้บ้าง ไทยเขามีงบเนาะตัดภาพมาที่เรา อ่านี่ก็เป็น คอมเมนต์นะครับหลากหลายนะครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็ ชื่นชมนะครับ ในส่วนของชุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะ แล้วก็อาจจะมีเป็นบางคอมเมนต์นะครับบอกว่า ปีนี้ ไทยต้องแพ้เวียดนามเวียดนามต้องชนะไทยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยไม่ชนะทีมชาติไทยสักทีหนึ่งนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นทีมชาติเวียดนามของเขาเนี่ยนะครับชนะทีมชาติไทยได้บ้างประมาณนี้แล้วก็อยากเห็นเวียดนามเนี่ยนะครับโกอินเตอร์หรือว่าสามารถเล่นในชั้น วี เอ็น แอล แบบทีมชาติไทยได้บ้างนะครับเขาก็ ดูแล้วก็คิดอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวียดนามเนี่ยศักยภาพวอลเลย์บอลหญิงของเขาก็ถือว่าดีพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเรามองในส่วนของปีที่ผ่านมานะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ถึงแชมป์ชาเลนจ์คัพนะแล้วก็ไปแข่งชาเลนเจอร์แต่ว่าก็ไปแพ้เจ้าภาพฝรั่งเศสก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ไปต่อปีนี้นะครับเขาก็จะแข่งชาเลนจ์คัพอีกครั้งนะครับก็มาดูกันว่าเวียดนามจะมีศักยภาพพัฒนากันต่อไปได้อย่างไรนี่ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆมากมายมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมอันนี้แอดมินนำมาอธิบายเรียบเรียงนะครับแล้วก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับจะได้รู้ว่าทางเวียดนามเนี่ยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับ ชุดแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับซึ่งก็นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมครับเอาล่ะคุณผู้ชม สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วในช่วงของกลางเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ทีมชาติไทยประเดิมแมตช์แรกกับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ มีทั้งหมดสามสนามนะครับสิบสองแมตช์นะคุณผู้ชมก็มาชมเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็ให้กำลังใจกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลฟุตบอลและกีฬาสวัสดีครับ